ว่าที่ร้อยตรี ดอกเตอร์สมสวยปัญญาสิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ หก จังหวัดเชียงใหม่ ได้เป็นประธานเปิดงานการประชาสัมพันธ์ภาครัฐด้วยระบบส่งเสริมการเกษตร ณ โรงเรียนเจริญใจ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา โดยมีนายอุดมศักดิ์คำมูล เกษตรจังหวัดพะเยา กล่าวรายงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา โดยมีเกษตรกรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมจำนวน สามร้อย คน ภายในงานได้จัดกิจกรรมการสาธิตการห่อช่อผลลิ้นจี่ เพื่อยกระดับมาตรฐานเพิ่มมูลค่า การจัดนิทรรศการ ด้านการลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิต การตลาดและเวทีเสวนาเพื่อพัฒนาลิ้นจี่แบบครบวงจร พร้อมทั้งปั่นจักรยานชมสวนส่งเสริมการท่องเที่ยวเกษตร ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ลิ้นจี่ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา ได้ดำเนินการถ่ายทอดความรู้ในการพัฒนาคุณภาพและยกระดับมาตรฐานลิ้นจี่ จนประสบความสำเร็จ สามารถขยายผลสู่การทำเกษตรแปลงใหญ่ได้อย่างเป็นรูปธรรม นำนโยบายภาครัฐสู่การปฏิบัติในพื้นที่ ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนวัตกรรมการห่อช่อผลลิ้นจี่ จากเดิมที่ไม่ห่อช่อผลจำหน่ายได้ในราคากิโลกรัมละ สามสิบถึงสามสิบห้า บาท แต่เมื่อห่อช่อผลเกษตรกรสามารถจำหน่ายได้ถึงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท อีกทั้งยังมีตลาดที่แน่นอน โดยตกลงราคารับซื้อล่วงหน้ากับห้างสรรพสินค้าโมเดิร์นเทรด
ลิ้นจี่อำเภอแม่ใจนะครับ ก็คือไหลยก อกตั้ง ก้นป้าน หนามหด ร่องลึก เนื้อกอดในแห้งกลิ่นหอมรสหวานครับ